สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวครับบริษัท Gro Intelligence บริษัทด้านข้อมูลระดับโลกที่ใช้ AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์และก็ข้อมูลจากภาครัฐและภาคเอกชนการคาดการณ์เกี่ยวกับปริมาณอาหารสำรองของโลกโดยพบว่าปริมาณข้าวสาลีสำรองของโลกเหลือเพียงอยู่10 สัปดาห์เท่านั้นซาร่าเมนเคอร์ผู้บริหารของทางด้าน Gro Intelligence ได้เข้าชี้แจงกับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติโดยเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจดังกล่าวและก็บอกว่าสถานการณ์การสู้รบในยูเครนไม่ได้เป็นสาเหตุหลักของวิกฤตด้านการอาหารครั้งนี้แต่เป็นอีก เชื้อเพลิงหนึ่งที่เติมลงไปในกองไฟที่ลุกไหม้มาได้ระยะหนึ่งแล้ว ทางด้านซาร่าเมนเคอร์บอกว่าสาเหตุหลักมาจากการขาดแคลนปุ๋ยทั่วโลกวิกฤตห่วงโซ่อุปทานที่สะดุดไปทั่วทั้งโลกและวิกฤตภัยแล้งที่รุนแรงเป็นประวัติการณ์และแม้ว่าการสู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครนจะยุติลงในวันพรุ่งนี้ปัญหาการขาดแคลนอาหารก็ยังไม่หายไปในเร็วๆนี้หากว่านานาชาติไม่ร่วมมือในการจัดการและแก้ปัญหาแล้วก็บอกว่าวิกฤตครั้งนี้จะต้องเกิดจากความร่วมมือจากทุกฝ่ายและต้องทำอย่างจริงจังไม่เช่นนั้นมนุษย์โลกจะต้องเผชิญกับความอดอยากและก็ความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจ วิกฤตอาหารโลกเกิดขึ้นจากราคาข้าวสาลีพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาเนื่องจากว่าประเทศผู้ผลิตอย่างรัสเซียคาซัคสถานและอินเดียต่างระงับการส่งออกเพื่อปกป้องตลาดของตนเองขณะที่ยูเครนผู้ผลิตและส่งออกอันดับหนึ่งกำลังเผชิญกับการสู้รบ องค์การอาหารโลกรายงานว่าประชากรโลกราว 49 ล้านคนจาก 43 ประเทศทั่วโลกได้เริ่มเผชิญกับภาวะอดอยากแล้ว ในขณะที่สถานีโทรทัศน์ของฝรั่งเศสเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสนั้นเริ่มโครงการคูปองอาหารในหลายเมืองทั่วประเทศแล้ว โดยมีการแจกคูปองอาหารมูลค่า 5 ยูโรหรือว่าราว 185 บาท 20 ยูโรหรือว่าราว 740 บาท แล้วก็ 30 ยูโรราว 1,110 บาทซึ่งล่าสุดได้มีการแจกคูปองไปทั้งหมดคิดเป็นมูลค่า 37 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,370 ล้านบาท ตามรายงานระบุว่านายกเทศมนตรีหลายเมืองได้ตัดสินใจแจกคูปองอาหารทั้งที่โครงการดังกล่าวยังรอการอนุมัติจากรัฐบาลท้องถิ่นเพราะลดผลกระทบจากค่าครองชีพที่พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ทั้งราคาพลังงานราคาอาหารและสินค้าอุปโภคบริโภคแทบทุกอย่างโดยแจกให้กับกลุ่มผู้มีรายได้ต่ำและก็ปานกลางจำนวนประมาณ 8 ล้านคนทั่วทั้งประเทศ ฝรั่งเศสกำลังเผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นจากราคาพลังงานและอาหารที่ทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องผู้เชี่ยวชาญออกมาเตือนว่าราคาสินค้าที่พุ่งไม่หยุดและอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจที่อ่อนแอของฝรั่งเศสกำลังจะนำไปสู่ภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจ นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ประเทศต่างๆในยุโรปนั้นกำลังเกิดภาวะเรื่องของการขาดแคลนอาหารแล้วก็ราคาอาหารนั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วถ้าเป็นอย่างที่ทางด้าน บริษัท Grow Intelligence ได้ออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าข้าวสาลีสำรองทั่วโลกเหลือเพียง 10 สัปดาห์เท่านั้นก็จะยิ่งทำให้ยุโรปนั้นเจอกับสถานการณ์วิกฤตมากยิ่งขึ้นเพราะว่าข้าวสาลีนั้นเป็นวัตถุดิบสำคัญที่เป็นอาหารหลักของพวกยุโรปนั่นเองนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบข่าวสารต่างประเทศก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ